ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ จะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ดาวพระอังคารยกย้ายราศีนะครับ จากราศีธนูนะครับ มาอยู่ในราศีมังกรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า ดาวพระอังคารเนี่ยท่านได้รับบทบาทหน้าที่นะครับ ใน สิบสอง ภพเรือนเนี่ยเป็นภพเรือนอะไรสำหรับชาวราศีพฤษภ นะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา คู่ครอง ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะหรือเรื่องความรักก็ได้นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีเมษ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง เพราะท่านมาจากเจ้าเรือน วินาศนะครับ วินาศเนี่ยก็แปลว่าลับๆ ซ่อนเร้น ปิดบัง ไม่เปิดเผยนะครับ โรคส่วนตัวสูงต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะครับ และที่เจ็บที่สุดก็คือนะครับ ขาดทุนล้มละลายนะครับ แล้วก็หมดตัว หรือกักขังจองจำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไปอยู่ในภพไหนปรากฏว่านะครับท่านยกย้ายราศีเนี่ย ไปอยู่ในราศีมังกร ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าราศีมังกรเนี่ยท่านได้รับบทบาทหน้าที่ อะไรนะครับ ให้เป็นภพเรือนอะไรนะครับของชาวราศีพฤษภ ก็ปรากฏว่าท่านได้รับบทบาทหน้าที่นะครับให้เป็นภพแห่งความเจริญก้าวหน้า เราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับหรือเป็นภพต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้นะครับหรือความดีงามทั้งปวงนะครับรวมทั้งเกี่ยวกับในเรื่องของตัวบทกฎหมาย นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าความชำนาญการพิเศษด้วยก็ได้นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ย นะครับเป็นชาวราศีที่มีโอกาสที่จะได้คู่เนี่ยเป็นคนต่างชาติมากที่สุดเลยในสิบสองราศี นะครับลองสังเกตดูส่วนใหญ่ถอดมาในราศีพฤษภซะเป็นส่วนใหญ่ นะก็เป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนปัตตนิกกับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยแหละ นะครับไปอยู่ในราศีมังกรแล้วได้ตำแหน่งสูงสุดเขาเรียกว่าด้วยตำแหน่งมหาอุดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับท่านได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่ ในเมื่อท่านยิ่งใหญ่ก็ต้องดูก่อนว่าเจ้าบ้านเนี่ยเขาต้อนรับไหมเขารักเราไหมเขาชอบเราไหมก็ปรากฏว่าดาวอังคารเนี่ยกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาไม่เผาผีกัน เจอกันเมื่อไหร่ก็อารมณ์ประมาณปุ๊ระเบิดขวดนะกระแดงใบเล่เลยนะนะทุบกันเละเลยนะครับไม่ถูกกันเลยแต่เดชะบุญ นะครับไม่ถูกก็ไม่ถูกไปแต่เขาไม่ได้อยู่บ้านท่านเนี่ย นะพอเราไปเช็คดีๆเอ้าดาวพระเสาร์ท่านไม่ได้อยู่ในราศีมังกรตอนนี้ท่านไปท่องเที่ยวอยู่ราศีอื่นไปอยู่ในภพเรือนของเพื่อนซีเราไปอยู่ในราศีกุมภ์ นะครับนะก็แสดงว่าแสดงว่าดาวอังคารนี้เป็นใหญ่เต็มที่เลยนะในราศีมังกรนะครับเพราะว่าได้ตำแหน่งที่สูงที่สุดนะครับดาวอะไรที่เข้าไปอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครที่จะสูงสุดเท่ากับ อังคารแล้วเพราะอังคารท่านได้ตำแหน่งมหาอุดไงที่แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับเอาละทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นธาตุลม แสดงว่าทำอะไรต้องไว นะครับแต่ไปอยู่ในเรือนมังกรที่เป็นธาตุดินก็แสดงว่าธาตุเนี่ยพิฆาตกัน นะครับนะส่วน ดินเนี่ยก็บังลมใช่ไหมส่วนลมก็ทำให้ดินเนี่ยสึกกร่อนนะครับก็ถือว่านะครับทั้งเรือนนะที่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนก็ไม่ถูกกับเรา ทั้งธาตุก็ไม่ถูกกับเราแต่เราได้มหาอุดเนี่ยแสดงว่าเราเองไปอยู่บ้านของคนที่เขาไม่ชอบเราหรือไม่มีอะไรที่มันดีเลยสักอย่างแต่ทำไมเราถึงยิ่งใหญ่อะ ก็แสดงว่าเราต้องเก่งด้วยตัวของเราเองก็แสดงว่า คุณจะต้องทำอะไรที่มันเหนื่อยกว่าปกติถึงสองหรือสามเท่า นะครับทีนี้เรามาดูกัน นะครับว่าดาวพระอังคารที่มาจากราศีพิจิกที่เรียกว่าภพปัตตนิ นะครับไปอยู่ในเรือนไหนปรากฏว่าปัตตนิไปตามภพเรือนก็คือภพสุภะในราศีมังกรตามภพเรือนนี้ถือว่าผ่านเลย ปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าแสดงว่าคุณมีการร่วมมือทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้รู้เลยว่ามีโอกาสสำเร็จมากกว่าไม่สำเร็จ นะครับเหมาะสำหรับอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อมาขายไปนะครับเหมาะกับการติดต่อเหมาะกับการประสานงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดีเยี่ยมแต่ต้องขยันนะอย่างที่ผมบอกไป เพราะดาวอังคารเป็นดาวนักรบเป็นดาวขยันคุณจะสำเร็จได้คุณต้องขยันเข้าหาขยันดำเนินการขยันนู่นนี่นั่น ว่ากันไป นะครับแต่ภพเรือนนี่ให้คุณรู้เลยว่าสำเร็จอย่างดีเยี่ยมในการร่วมมือทุกอย่าง นะครับอันนี้คือประการแรกถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของความรักล่ะจะเป็นช่วงที่คุณเองจะมี หัวหน้างานมาจีบ ที่เป็นโสดนะ <laughs> นะแต่ถ้าไม่โสดก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่มีความเพียบพร้อมหน้าที่การงานตำแหน่ง เพียบพร้อมเลยนะครับถ้าเป็นผู้หญิง นะครับก็จะมี แฟนหรือคนมาจีบที่ร่ำรวยนะครับตกลงกันคุณก็กระเป๋าใบเดียวไปอยู่กับเขาได้เลยนะครับคุณก็จะเป็นเหมือนเอ่อองค์หญิงเจ้าหญิงไปเลยเพราะอะไรเพราะจะมีความเพียบพร้อมให้คุณทุกอย่างนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาละเราเป็นผู้ชายเราก็มีเกณฑ์ที่จะเจอหญิงในอุดมการณ์นะครับเราก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เป็นบุพเพสันนิวาสนะครับคำว่าบุพเพสันนิวาสเนี่ย ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเกษตรดาวเป็นเกษตรนะแต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นเกษตรแต่ว่า ได้ตามภพเรือนก็คือว่าไปอยู่ในภพของสุภะนะครับก็แสดงว่าเราจะได้สิ่งที่ดีงามจากคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา รวมทั้งเราจะเจอคนที่ถูกสเปคเรา เราจะเจอคนที่เรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่นะครับพ่อนะครับของลูกแม่ของลูกอะไรประมาณนี้เลยนะนะครับแล้วก็จะมีความเพียบพร้อมได้นะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือจะได้คู่จากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ นะครับจะได้คู่จากการติดต่อ นะครับอาจจะได้ฝรั่งนะครับหรืออาจจะได้ คนชักนำมานะอาจจะเคยมีพี่น้องนะครับหรือญาติหรือเพื่อนสนิทนะอาจจะมีคู่ครองอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะก็อาจจะโทรมาอ่ะนี่เธอนู่นนี่นั่นแนะนำให้รู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นนะเขามีความเพียบพร้อมอะไรกันเนี่ยประมาณนี้เลยนะนะครับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้คู่แบบไม่คาดคิดคาดฝันด้วย นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันนะด้วยอิทธิพลของ ดาวคู่ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดนะก็ต้องบอกว่าดาวอังคารในรอบปีนี้มหาอุดนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดละ ไม่มีอะไรใหญ่กว่านี้แล้วนะก็แสดงว่าถ้าคุณได้คู่ช่วงนี้คุณจะได้คู่ที่ perfect ที่สุด ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเป็นในมุมของความรักที่เคยระหองระแหงกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจมีเกณฑ์ที่จะปรับทัศนคติให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็คือการเปิดอกคุยกันในทุกเรื่องนะว่าครอบครัวเราเองมีเรื่องอะไรที่ฉุดรั้งทำให้ครอบครัวเราไม่เจริญก้าวหน้าคุณถือโอกาสช่วงที่ดาวพระอังคารไปอยู่ในภพสุภะ คุยกันด้วยหลักการเหตุผลตรรกะอะไรต่างๆนะถ้าดีส่งเสริมกันไปถ้าไม่ดีลดละเลิกแล้วจะทำให้คุณได้สามีใหม่ภรรยาใหม่บางคนเนี่ยคู่ติดการพนันบางคนคู่ติดอบายมุข ช่วงนี้เป็นช่วงที่สี่สิบห้าวันเนี้ยที่ดาวอังคารอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่คุณสามารถคุยกัน ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆมันลงเหวจริงๆก็อาจจะสถานะแค่เป็นพ่อหรือแม่ของลูกเท่านั้นแต่คุณอาจจะเลิกลากันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะมีหลายๆท่านที่ปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วคู่ที่อยู่ด้วยกันแหละไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นตัดสินใจเลิกลากันก็มีเยอะตามสถิติที่อาจารย์ นะครับ ได้ดูดวงมาตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับหลายๆคนเลยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสองมุมเหมือนกันนะบางคนได้คู่ที่ดีบางคนเลิกกับคู่นะแต่ถ้าเลิกกันก็ส่วนส่วนใหญ่แล้วก็คือคุยกันรู้เรื่องจบด้วยดีนะส่วนใหญ่จะจบด้วยดีเพราะว่ามันเหมือนไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันบางคนเนี่ย เรื่องของการเงินบางคนเรื่องของความสัมพันธ์นะครับบางคนเนี่ยเป็นในเรื่องของ สภาพเพศสัมพันธ์นะเขาเรียกว่าเซ็กไม่สมดุลบางคนนะ เซ็กไม่สมดุลก็อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับนะทีนี้ อีกภพเรือนล่ะ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศอันนี้แหละนะครับถ้าบังเอิญปีนี้คุณนะ มีดาวอังคารเป็นการกินีนะหัวหน้างานสั่งงานอะไรให้ทำนะ และเก็บหลักฐานให้พร้อมเลยเพราะอะไรเพราะวินาศนั้นแปลว่าเบื้องหลังสุภะแปลว่าผู้ใหญ่แสดงว่าเราต้องทำงานให้ผู้ใหญ่ ในเมื่อเราทำงานให้ผู้ใหญ่แล้วเป็นการกินีก็แสดงว่าทำไปเขาไม่เห็นคุณค่า เขาหลอกใช้ นะ ไม่เห็นคุณค่าหลอกใช้ไม่พอนะสิ่งที่เราแก้คืออะไร ทำงานต้องมีหลักฐานส่งอีเมลส่งหนังสือเวียนทำให้เรารู้ว่าเราเคลื่อนไหวเกี่ยวกับงานนี้ระบบนี้แบบนี้เพราะอย่างนั้นคุณถูกใช้งานฟรีแน่นอนนะครับนะแล้วเป็นมหาอุดด้วยทำให้เราเจ็บช้ำระกำใจชนิดที่ว่าแทบจะกระอักเลือดเลยนะครับนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าท่านใดมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินี นะทำงานให้ผู้ใหญ่เก็บหลักฐานทุกเม็ด นะครับแล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของคดีความต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ย เคยอาจจะมีเรื่องของหนี้สินหรืออาจจะมีเรื่องที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเกี่ยวเรื่องของคดีความย้อนหลังในลักษณะต่างๆด้วยเช่นกันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะคำว่าวินาศเนี่ยยังหมายถึงกักขังจองจำหรือเกี่ยวเรื่องของคดีความเมื่อวินาศไปเจอสุภะเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของคดีความบางคนเนี่ยซุกใต้พรมบางคนมีปัญหาเรื้อรังอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะก็วิธีการแก้หนึ่งอย่าประมาทนะครับสองนะครับก็อาจจะทำบุญลงศพหน่อยนึงนะถ้ามีเวลานะหรือบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ปล่อยปลาหน้าเขียงบริจาคลงศพนะครับอันนี้ก็จะถือว่าช่วยแก้เคล็ดให้หนักกลายเป็นเบาแล้วหาโอกาสไปไหว้นะครับพระนอนนะครับนะแล้วก็ขอพรท่านให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนช่องของอาจารย์นะครับผ่านช่องทาง Super Thanks นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ